คฤหาสน์เศรษฐีลาวเนาะทุกคนมึงดูหลังบักไงติดแคมแม่น้ำของแบบนี้ โอ้โหชมวิวยังสวยเนาะขวามือและก็ซ้ายมือนี่ เป็นรถนักท่องเที่ยวเนาะทุกคน รถเมล์ที่ว่าเป็นรถทัวร์เนาะเพิ่นเอานักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวเนาะทุกคน โอ้อันนี้นักท่องเที่ยวบ่นี่เป็นหลายแท้วะนี่เห็นบ่หลายหลาย <laughs> มาแนมฝั่งนี้ก็เป็นห้านอาหารห้านอาหารหลายเลยทุกคนบ่ว่าจะเป็นห้านกินดื่มห้านชิ้นดาดเนาะหลายเลยหลายเลยนี่มาดูบรรยากาศคึกคืนอีหลีทุกคน อันนี้เป็นโซนขายเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเนาะทุกคนโซนนี้ โอ้บรรยากาศงามเด้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ PhonephetDer จะพาทุกคนขี่รถเบิ่งบรรยากาศริมฝั่งโขงเนาะทุกคน ไปเบิ่งว่าบรรยากาศสิงามส่ำใดเนาะทุกคน ผู้คนสิมาย่างลิ้นหลายบ่ทุกคน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเด้อทุกคน นี่ทุกคนนี่เนาะทุกคนบรรยากาศก็คืองามเนาะทุกคน ตอนนี้ตะเวนก็กำลังตกดินเนาะทุกคนเบิ่งบรรยากาศริมฝั่งโขงอันนี้เขาเจ้าก็ย่างลิ้นเนาะทุกคน มานั่งลิ้นชมวิว เดี๋ยวเบิ่งกันไปยาวๆเลยทุกคน โอ้เส้นทางนี้ไม่เป็นเส้นทางที่เพิ่นสร้างใหม่เนาะทุกคน เป็นเป็นทางคอนกรีตแบบนี้เลยนี่ขี่ไปมาสะดวกได้ โอ้ อันนี้ก็เป็นห้านห้านตำบักหุ่งเคลื่อนที่เนาะทุกคนตำบักหุ่งจืดลูกชิ้นอหย่างต่างๆเนาะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเนาะไปลุยทุกคน โอ้บรรยากาศงามแฮงบรรยากาศอย่างสวยเลย แต่ว่าเส้นทางนี่เพิ่นหากะสร้างแล้วเนาะทุกคน ถือว่าใหม่เลยเนาะเส้นทางนี่ เป็นเส้นทางที่เป็นทางคอนกรีตแต่ก่อนนี่เป็นทางแบบว่าไปมายากเนาะทุกคน ช่วงหนึ่งฮะไปมายากขนาดเลย เป็นขุมเป็นบ่อแบบว่าขี่ไปก็เกือบล่มเนาะทุกคนพอเพชรเคยมาหลายเทื่ออยู่เนาะแต่ว่ามาตอนนี้ก็เห็นมันงามก็เลยถ่ายทุกคนเบิ่งอันนี้โอ้เป็นร้านอาหารได้ทุกคนร้านอาหารแบบกินแคมป์ของเลยเนาะทุกคนชมวิวน้ำของแบบนี้ อืมก็จะเอากลับมาแลนเนาะอันนี้ บรรยากาศงามอีหลีได้นี่ขี่กันไปยาวๆทุกคน อันนั้นกับฝั่งไทยเด้อฝั่งนั้นเห็นฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยเด้ออืมเบิ่งบ้านเฮือนประชาชนเขตนี้ก็ถือว่าเจริญนะเนาะทุกคนเบิ่งดูมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะทุกคน อันนี้หลังใหญ่อีหลีเฮือนนี่ อันนี้ก็เจ้ากลับมานั่งรวมกันลิ้นนี่แหละทุกคน บรรยากาศก็คือ งามแฮงเนาะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งกันไปยาวๆดิ โอ้ โอ้แหนมไกลๆนี่เห็นบ้านคนรวยทุกคนหลังบักไงวังคนเป็นวังเนาะหรือว่าคฤหาสน์ คฤหาสน์มหาเศรษฐีลาว อ่า โอ้อันนี้เป็นบ้านบ้านเมืองนาวาเนาะทุกคน ไปขี่กันไปยาวๆเนาะทุกคนโอ้เงินเงินเศรษฐีลาวเห็นบ่ทุกคน เงินเศรษฐีลาวหลังโคตรใหญ่ทุกคน หลังใหญ่หลังงามเนาะทุกคน ดีเห็นบ่ หลังโคตรใหญ่เลย คฤหาสน์เศรษฐีลาวเนาะทุกคนมึงดูหลังบักใหญ่ติดแคมแม่น้ำของแบบนี้ โอ้โหชมวิวยังสวยเนาะ ไปไปไปลุยลุย เดินบรรยากาศงามอีหลี ริมฝั่งโขง ลาวเนาะฝั่งนี้เป็นฝั่งลาวฝั่งไทยก็น่าจะงามคือกันเนาะฝั่งลาว อันนี้โอ้สาวทุกคน สาวแลนด์ทุกคน โอ้อัน แนมเห็นไกลๆนั่นเขาเจ้าอันนั่นทุกคน เขาเจ้าลิ้นอยู่หาดนั่นเป็นหาดทรายเนาะทุกคน มาแนมฝั่งนี้ก็เป็นห้านอาหาร ห้านอาหารหลายเลยทุกคน บ่ว่าจะเป็นห้านกินดื่มห้านสิ้นดาดเนาะ หลายเลยหลายเลยนี่มาดู บรรยากาศคึกคืนอีหลีทุกคน บรรยากาศคึกคืนหลาย นี่ห้านอาหาร โอ้โห คนมาหลายเนาะกินเหล้ากินเบียร์ ลมเบียกลมงาน โอ้ นี่ทุกคนแนมมันเห็นบ่เป็นหาด เป็นหาดเนาะทุกคนทุกท่าน งามเด้ เป็นหาดมันเป็นหาดทรายเนาะทุกคนแบบว่าน้ำของนี่มันแห้งลงไปมันก็เห็นเป็นหาดแปลนๆแบบนี้เนาะ เป็นหาด นี่ เดี๋ยวเห็นบ่ทุกคน เป็นหาดเขาเจ้าไปลงไปถ่ายรูปอยู่ลุ่ม โอ้สาว สาวสวยสาวลาว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้แนมหาดเป็นบ่เห็นบ่นี่เป็นหาดเนาะทุกคนเป็นหาดทรายเนาะทุกคนทุกคนก็เจ้าลงไปถ่ายรูปหลายได้ เออ อืมบรรยากาศงาม บรรยากาศยามแลงเนาะทุกคน คอนเฟกก็ต้องคอยขับนะทุกคนเพราะว่าขับรถแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำ ชายหาด โอ้บรรยากาศงามงามงามทุกคนโอเคอันนี้ก็เป็นต้นหญ้าที่ว่าขึ้นเนาะทุกคนเป็นเขียวแบบนี้เลย ต้นหญ้าที่ว่าน้ำแห้งลงแล้วมันขึ้นเนาะอันนี้ เขียวอมชุ่มอยู่เลย โอ้อันนี้เป็นห้านอาหาร ห้านบุฟเฟ่ทุกคนคนโคตรหลาย คนโคตรหลาย แคมทางกับมีคนย่างออกกำลังกายเนาะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งกันไปยาวๆขี่ไปสุดพุ่นแหละทุกคนไปสุด บอนแถวเจ้าอนุวงศ์พุ่นเนาะทุกคนเดี๋ยว ขับไป นี่ โอ้บรรยากาศนี่ก็ดีเนาะทุกคนเขียวอมชุ่มหญ้าเวลาแห้งแล้วมันขึ้นมาเนาะตอนนี้ก็เป็นห้านอาหารเนาะทุกคน ห้านอาหาร กินเหล้ากินเบียร์กินดื่มชมวิวพร้อมเนาะทุกคน นี่ เดี๋ยวทีนี้เบิ่งอันนี้ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นหญ้าที่ว่าขึ้นตามธรรมชาติเนาะทุกคนแบบว่าน้ำน้ำแห้งลงไปมันก็ขึ้นมาเนาะทุกคน หญ้าเขียวงามเลย โอ้นี่ผู้สาว สาวแลนด์นะทุกคนออกกำลังกาย นี่ หญ้านี่เขียวช่วงนึงหันประเภทมาเขียวเขียวเนาะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มันก็อยากอันนั้นนิดนึงอะเนาะเพราะมัน อยากเหี่ยวนิดนึงแหละเพราะว่าฝนบ่ตกเลยนะ โอ้เบิ่งบรรยากาศ เส้นทางริมฝั่งโขงโคตรสวยโอ้อันนี้ไม่ตุ้นเอาหมามาแล่นนำนี่ โอ้ตึกอะ แถวนี้จะเป็นโรงแรมเนาะทุกคนเป็นโรงแรม เป็นห้านอาหารเนาะทุกคนแถวนี้เดี๋ยวโรงแรมเลยโรงแรมราคากับบ่ฮู้เนาะน่าจะสูงอยู่เพราะว่าพ่อเพชรกับบ่เคยมาพักจักเทื่อเป็นห้านอาเป็นโรงแรมริมฝั่งโขงเนาะทุกคน โรงแรมร้านอาหารริมฝั่งโขง โอเคมีหลาย หลายโรงแรมด้วยเนาะ ก็เห็นนักท่องเที่ยวแบบว่าเขาเจ้าย่างเด้อย่างแต่โรงแรมนี่ไปไปซื้อเครื่องอยู่เจ้าอนุวงศ์พุ่นเนาะหรือว่าตลาดกลางคืนที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็มา ไปเที่ยวเนาะทุกคนมาเที่ยวมาพักโรงแรมแถวนี้แล้วก็ ย่างไปพุ่นเนาะทุกคนย่างไปข้างหน้าพุ่นไป ไปชม ขายเครื่องขายของอยู่ตลาดมืดแล้วก็ย่างชมวิวแถวนี้เนาะงามงามนี่ ไปไปทุกคน เดินกันไปยาวๆเนาะทุกคนนี่นี่ก็เป็นห้านอาหารนะ ห้านสิ้นดาดบอกนี่หรือว่าห้านกินดื่มทั่วไป ส่วนหลายก็จะเป็นร้านอาหารเนาะทุกคน แล้วก็เป็นโรงแรมแถวนี้หลายเนาะ เพราะว่ามันมันเป็นบ่อนชมวิวเนาะชมบรรยากาศริมฝั่งโขงหรือว่าแคมป์ของนี่แหละโอ้บรรยากาศนี่อันนี้ก็เป็นร้านอาหารแบบว่าเขาแคมทางเลยเนาะนี่เขาขายอยู่แคมทางนี่ร้านอาหารแคมทางเลยนี่อันนี้เขาเจ้าขายอยู่แคมทางนี่เนาะโอ้จะมีหลายร้านเลยเด้อนี่เป็นตลาดอันนี้เป็นโซนขายเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเนาะทุกคนโซนนี้โอ้บรรยากาศงามเด้บรรยากาศงามงามนี่คือขายอาหารแล้วก็สามารถนั่งกินอยู่ได้เนาะนั่งกินได้เนาะทุกคนนี่โอ้อันนี้รถตุกๆแล้วก็อันนี้คนนักท่องเที่ยวเนาะไปต่างประเทศนี่นี่ประมาณนี้เลยทุกคนนี่โอ้นักท่องเที่ยวหลายอันนี้ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นแล่นออกกำลังกายฝรั่งเนาะเด้โอ้บรรยากาศร้านอาหารและเครื่องดื่มเนาะริมฝั่งโขงใครที่มาเที่ยวก็สามารถมานั่งดื่มนั่งลมมูลมพูได้เนาะอันนี้ก็เป็นร้านอาหารสองฝั่งซ้ายและขวามือเลยเนาะทุกคนนี่โอ้ร้านอาหารนี่โอ้แถวนี้ก็จะเป็นโรงแรมเนาะทุกคนอพาร์ตมีอย่างอพาร์ตเมนต์อพาร์ตอพาร์ตเมนต์เนาะทุกคนโรงแรมหลายแถวนี้มึงดูเรียนติดกันเลยนี่หลายโรงแรมเนาะเลือกเอามาพักผ่อนเด้โรงแรมหลายร้านอาหารก็มีแถวนี้เด้บรรยากาศนี่ก็ร้านอาหารเนาะทุกคนหลายอีหลีนี่อันนี้ก็ร้านอาหารร้านขายของกินนี่ทุกคนนักท่องเที่ยวเพิ่นจะย่างมาตามอันนี้แคมป์ฝั่งโขงนี่เนาะชมวิวแล้วก็ไปซอกซื้อเครื่องซื้อหยังเนาะซื้อเครื่องซื้อของอยู่อันนี้ตลาดมืดกลางคืนเนาะทุกคนที่นครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าตลาดเจ้าอนุวงศ์เนาะส่วนหลายเด้อเดี๋ยว PhonephetDer จะขี่ยาวไปพู้นเนาะจนฮอดเจ้าอนุวงศ์พู้นเดี๋ยวสิเซาเนาะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเหมือนกันอันนี้ก็รถเขาเจ้าก็ขี่มาหลายเนาะโซนนี้ก็รถติดนะเด้อันนี้เป็นรถนักท่องเที่ยวได้ทุกคน นี่ขวามือแล้วก็ซ้ายมือนี่ เป็นรถนักท่องเที่ยวเนาะทุกคน รถเมล์ที่ว่าเป็นรถทัวร์เนาะเพิ่นเอานักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวเนาะทุกคนหลายอีหลีมาอันนี้กับแม่นเนาะทุกคนนี่ เป็นหลายบริษัทเลยนี่รถรถเมล์เนาะรถทัวร์นี่เพิ่นก็เอานักท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศริมฝั่งโขงเนาะทุกคน โอ้คนคนหลายเด้อนี่เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นโซนขายเครื่องเนาะใส่ขายเครื่องในตลาดกลางคืน ตลาดกลางคืน โอ้อันนี้นักท่องเที่ยวบ่นี่เป็นหลายแท้วะนี่เห็นบ่หลายหลาย <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นคนลาวเนาะที่ว่ามาเที่ยวในยามตอนแลงมาพักผ่อนมามามาเล่นมาซื้อเครื่องซื้อของเนาะทุกคน นี่บรรยากาศคนก็หลายเด้อรถก็ติดนิดนึงนี่ทุกคน อยู่ประเทศลาวเด้อริมฝั่งโขงนี่คนมาหลายเด้เที่ยวหลายเด้นี่กลางคืนมาออกกำลังกายแน่มาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะมาซื้อเครื่องซื้อของนี่อันนี้ก็แม่นเออรถกระจอด <laughs> เลี้ยงกันแบบนี้แล้วเนาะทุกคน โอ้โห นี่นักท่องเที่ยว คนคนไทยก็มาหลายเนาะทุกคน เห็นยินเสียงเขาเจ้าเว้าไทยหลายอยู่เนาะนี่ล้มกันนะนักท่องเที่ยวก็เจ้าล้มนี่บรรยากาศริมฝั่งโขงงามงามงามทุกคน มาเที่ยวเด้อมาเที่ยวลาวเด้ออยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เด้อนี่ อันนี้ก็จอดรถนี่แล้วเนาะอืมงามทุกคนโอเคทุกคน คลิปนี้ PhonephetDer ก็จะได้จบไปเพียงแค่นี้เด้อทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PhonephetDer เด้อทุกคน วันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศริมฝั่งโขงเนาะทุกคน ริมฝั่งโขงลาวไทย ริมฝั่งโขงอยู่ที่ประเทศลาวเนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PhonephetDer เด้อทุกคน ที่สำคัญก็อย่าลืมมาโฆษณาให้เด้อทุกคน ขอบใจทุกคน บ๊ายบายเด้อ